คุณผู้ชมครับแม้เมื่อวานนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่คาดการณ์กันว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่ของกทมเองก็ยังคงจับตาสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนนั้นน้ำทะเลจะกลับมาหนุนสูงอีกครั้งนะครับบวกกับน้ำเหนือนั้นที่จะไหลลงมาสมทบภาคกลางเพิ่มเติมครับ นี่เป็นภาพของชุมชนย่านตลาดน้อยนะครับคุณผู้ชมที่ชาวบ้านนำกระสอบทราย หนึ่งพัน ถุงเรียงเอาไว้ตลอดทั้งแนวป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาหลังกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือคาดการณ์กันว่าน้ำทะเลจะกลับมาหนุนสูงอีกครั้งในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ เช่นเดียวกับหลายพื้นที่ที่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพอย่างเช่นบริเวณใต้สะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดฟันหลอที่ยาวที่สุดของกรุงเทพมหานครมีระยะเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ แปดสิบห้า เมตรนะครับที่ในอดีตนั้นก็มักจะเกิดปัญหาน้ำท่วมเมื่อน้ำทะเลหนุนสูงและก็มีการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งปัจจุบันการปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวโดยการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมแล้วครับ ขณะที่เพจของกรุงเทพมหานครและเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำนะครับยังคงรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่กทมให้ประชาชนได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดซึ่งผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เองก่อนหน้านี้ได้กล่าวย้ำกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าให้จับตาแล้วก็เฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวเขื่อนทุกจุดไม่ให้มีฟันหลอจุดนิดเดียวหากน้ำเข้าก็อาจจะมีปัญหานะครับพร้อมกับย้ำคนกรุงเทพไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าห้ามประมาทเพราะปริมาณน้ำยังห่างกับปี ห้าสี่ แต่สิ่งที่น่ากังวลกก็คือในส่วนของน้ำฝนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยร่องของความกดอากาศต่ำพาดผ่านกทมจึงได้สั่งการให้เร่งพร่องน้ำในคลองพร้อมกับเตรียมรับมือไม่ต่างกับน้ำเหนือครับ ส่วนอีกโจทย์ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันนะครับก็คือพายุไต้ฝุ่นยางิครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาคาดการณ์กันนะครับว่าแม้จะไม่เข้าไทยโดยตรงแต่อาจส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณภาคเหนือซึ่งเพิ่งฟื้นตัวจากอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทางกรมชลประทานจึงได้ประกาศเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาในวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนนี้อาจส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนนั้นสูงขึ้นครับโดยเฉพาะ หก จังหวัดได้แก่อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีและนนทบุรีนะครับซึ่งมีพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอยู่ที่กว่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองหนึ่ง ตารางกิโลเมตรนะครับ นอกจากนี้ครับ สทนช.เองยังได้ออกประกาศเตือนภัยฝนตกหนักในช่วง สาม วันข้างหน้า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับ ซึ่งอาจจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่มได้ครับ พร้อมกับประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อเตรียมการช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักในครั้งนี้ เช่นการเตรียมพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือ เครื่องสูบน้ำรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รวมไปถึงการจัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวหากจำเป็นนั่นเองนะครับ มาดูกันที่งบในการจัดการแก้ปัญหาน้ำกันบ้างนะครับ ในส่วนของภาพใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยในปี หกแปด นะครับไปอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรเพิ่งลงมติกันในวาระที่สามนะครับไปเมื่อวานอยู่ที่ราวๆแสนล้านนะครับส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับเวลานี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรรมการวิสามัญพิจารณาร่าง หกแปด ของกทมนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะได้งบในปี หกแปด นี้นะครับตอนนี้เองกทมต้องบอกว่ากำลังเร่งวางมาตรการนะครับในการป้องกันน้ำท่วมเพราะว่าไม่ใช่แค่ปัจจัยของน้ำเหนือเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังหมายถึงน้ำทะเลหนุนที่จะมีเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็มีฝนตกในช่วง หนึ่งถึงสอง นี้ด้วยนะครับเรื่องนี้ต้องถามคุณอรอุษาพรหมออสที่ติดตามในเรื่องของสภากทมมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าในส่วนนี้เองเนี่ยพอจะทำอะไรได้บ้างหรือมีมาตรการอะไรออกมาป้องกันเรื่องของน้ำบ้างครับ
ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะอย่างของสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยังวางใจไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ได้พยากรณ์มาว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะคะจะมีฝนตกลงมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยละ
ครับ
หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เลยละค่ะซึ่งสิ่งที่ตามมานะคะก็คือปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ซึ่งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนในกรุงเทพมหานครมาตลอดเลยละค่ะ ค่ะและคุณลุงโลดทราบไหมคะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเขาก็ได้เตรียมนะคะที่จะ
ครับ
รับมือเรื่องนี้ก็คือโดยการเสริมแนวเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ทำไปแล้วนะคะปิดจุดเสี่ยง หกสิบ จุดค่ะเตรียมสถานีสูบน้ำ สองร้อย แห่งค่ะเปิดทางน้ำไหล หนึ่งพันสามร้อย คลองค่ะล้างท่อไปแล้วเนี่ย สี่พันสามร้อย กิโลเมตรเตรียมเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องมือเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็เชื่อว่าแผนรับมือที่วางไว้เนี่ยนะคะจะทำให้กทมเนี่ยไม่ซ้ำรอยปี ห้าสี่ แน่นอนเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนหลักเนี่ยยังคงรับน้ำได้อยู่ค่ะโดยข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติณวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็บอกว่าเขื่อนภูมิพลเนี่ยมีปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอย่างปริมาณน้ำที่สถานีบางไทรนะคะด่านที่ต้องเฝ้าระวังของกทมค่ะขณะนี้ระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะโดยสามารถรับน้ำได้ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม้ว่าจะมีมวลน้ำเหนือมารวมเนี่ยก็เชื่อว่าจะไม่น่าถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้เตรียมกั้นน้ำไว้เนี่ยสูงถึง สองจุดแปด เมตร แล้วก็ประมาณสูงถึง สามจุดห้า เมตรนะคะซึ่งสูงกว่าเดิมค่ะจากระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยอุดจุดที่เคยเป็นฟันหลอนะคะเช่นบริเวณวังหลังฝั่งธนพระนครสะพานปลาเจริญกรุงค่ะบางพลัดค่ะซึ่งจุดที่เป็นฟันหลอเนี่ยใหญ่ประมาณ สามสิบสอง จุดค่ะซึ่งทำไปแล้ว สิบเจ็ด จุดนั่นเอง โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดค่ะตอนนี้ทำแล้วเสร็จไปเนี่ยหกสิบสี่ จุดส่วนที่เหลือเนี่ยก็ได้เตรียมกระสอบทรายเอาไว้อุดค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ประมาทไม่ได้ค่ะเพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนเนี่ยก็คือบ้านเรือนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ สิบหก ชุมชนค่ะมีทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็อยู่ใน เจ็ด เขตพื้นที่นะคะก็คือเขตดุสิตเขตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานาวาบางกอกน้อยและคลองสานค่ะที่มีบ้านลุกล้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดที่ป้องกันได้ยากค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะก็จะมีสี่ส่วนค่ะก็คือน้ำเหนือน้ำหนุนจากทะเลค่ะน้ำฝนและน้ำท่าค่ะและสิ่งที่กังวลที่สุดของกทมก็คือว่าถ้าหากน้ำฝนเนี่ยตกในปริมาณมากเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการระบายค่ะ แม้ว่ากทมเนี่ยบอกว่าเตรียมมือรับไว้แล้วโดยการลอกคูคลองซึ่งทำมาตลอดทั้งปีเลยนะคะโดยคลองหลักเนี่ยลอกไปแล้ว สองร้อย กิโลเมตรค่ะแล้วก็มีการเปิดทางระบายน้ำคูคลองไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรค่ะลอกท่อระบายน้ำไปแล้ว สี่พันสามร้อย กิโลเมตรรวมทั้งทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้จะมีฝนตกหนักถนนใช้ถนนหลักเนี่ยก็จะใช้เวลาระบายน้ำแห้งหมดเนี่ยไม่เกิน สาม ชั่วโมงค่ะ ค่ะคุณรุ่งโรจน์ทราบไหมคะว่าตอนนี้กทมเนี่ยได้วางไว้ประมาณ ห้า มาตรการนะคะในการดูแล
ครับ
น้ำท่วมในกรุงเทพมหานครนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือมีการติดตามสถานการณ์น้ำเหนือนะคะพร้อมตรวจสอบความพร้อมความเรียบร้อยในการช่วยเหลือประชาชนค่ะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบแนวป้องกันน้ำท่วมค่ะแล้วก็เฝ้าระวังจุดเสี่ยงน้ำท่วมค่ะ อันที่สามนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนค่ะข้อสี่ค่ะก็คือการลดระดับน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์นะคะโดยการพร่องน้ำในคลองนะคะสร้างธนาคารน้ำแล้วก็แก้มลิงนั่นเองค่ะและอันสุดท้ายนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งระบบการระบายน้ำล้างทำความสะอาดและบำรุงรักษาอุโมงค์ระบายน้ำค่ะประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำตอนนี้บอกว่าทำไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุดค่ะพร้อมกับเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะสิ่งที่เป็นกังวลมากที่สุดตอนนี้นะคะผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากมีฝนตกลงมาเนี่ยเกิน
ครับ
หกสิบ มิลลิเมตรนะคะก็อาจจะทำให้น้ำเนี่ยระบายได้ยากขึ้นไปฟังเสียงผู้ว่ากันค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเรามีการทำโครงสร้างหลายอันที่ที่ทำให้ระบบการจัดการดีขึ้นนะหลายอันเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขื่อนกันน้ำระบบป้องกันต่างๆนั่นว่าสองปีที่ผ่านมาก็มีการทำหลายโครงการเลย ก็เชื่อว่า หลายๆจุดน้ำลงเร็วขึ้นนะอาจจะมีท่วมขังบ้าง แต่เราก็พยายามให้ให้ลงโดยเฉพาะในถนนสายหลัก สุดท้ายแล้วอาจจะไปกองอยู่ในซอยย่อยบ้าง ก็ต้องเอาจุดพวกนี้มาเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
อย่างที่ผู้ว่าชัชชาติบอกนะคะว่าในการก่อสร้างโครงการเพื่อป้องกันน้ำท่วมในกทมเนี่ยต้องใช้เวลาค่ะและสิ่งสำคัญก็คืองบประมาณค่ะซึ่งหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือสำนักการระบายน้ำค่ะซึ่งผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำนายสุราชเจริญชัยสกุลก็บอกว่า ปีนี้เนี่ยงบปี หกแปด ที่ขอไปก็จะเน้นไปที่การสร้างแนวป้องกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งมีจุดฟันหลอทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดค่ะซึ่งตอนนี้ดำเนินการทำไปแล้วเนี่ยหกสิบสี่ จุดจากงบปี หกเจ็ด ค่ะซึ่งถ้าหากเป็นปีหน้าเนี่ยก็ได้ขอทยอยทำเพิ่มค่ะนอกจากนี้นะคะก็ได้เน้นการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนนะคะน้ำท่วมบนถนนแล้วก็การสำรวจเนี่ยก็พบว่ามีผลกระทบนะคะทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด จุดค่ะโดยเน้นเส้นเลือดฝอยของกรุงเทพมหานครโดยการขุดลอกท่อและคลองค่ะซึ่งเขาก็ทำต่อเนื่องกันทุกปีนะคะแต่ก็ไม่ลืมโครงการขนาดใหญ่ค่ะโดยของงบสร้างอุโมงค์ระบายน้ำเพิ่มเติมก็คือคลองพระโขนงถึงคลองสวนอ้อยแต่สิ่งที่กังวลก็คือถ้าหากงบเนี้ยถูกตัดก็อาจจะทำให้การแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเนี่ยล่าช้าไปอีกค่ะ